สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ มาดูหุ้นน่าสนใจประจำวันที่ เจ็ด กุมภาถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภานะ ก็คือหุ้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตัวที่น่าสนใจมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ตัวแรกก็ ตัวนี้นะ ซีวิลนะ มีแนวรับอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสนะครับ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้ที่ หกบาทสี่สิบห้า นะ ตัวถัดไป เออ ตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ก็สวย แต่หลายคนอาจจะไม่กล้านะ แต่ว่าสวยนะ ถ้าสามารถยืนเหนือ สอง บาทได้เนี่ย มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สองบาทหกสิบสี่ นะ สองบาทหกสิบสี่ อันนี้ก็เหลืออีกเยอะเลยนะ เหลืออีกเยอะเลย น่าจับตามองนะสำหรับ บี จี ที ทำอะไร ทำอะไรอะ เสื้อผ้ารองเท้านะ เสื้อผ้ารองเท้า เอ๊ะ บี จี ที ขอดูหน่อยนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ดู ว่าเขาทำอะไร อ้าว อ๋อ Body Glove เหรอ Body Glove เสื้อผ้าขายดีเหรอ แต่เข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหม เสื้อผ้าขายดีป่ะ <laughs> นะ ก็ขึ้นมาสักพักแล้วสำหรับตัว Body Glove นะ เออ รายได้ดีไหม อ๋อ รายได้ดี กำไรเพิ่ม โอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ Body Glove นะ ถ้าสามารถยืนเหนือ สอง บาทได้ไปมีโอกาสไปต่อ ถัดไป บี บี แอล อ่า ตัวนี้สวยอยู่แล้วนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ ก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ เออ สวยดี สวยดี เออ ขึ้นมาเรื่อยๆ สำหรับตัวแบงค์นะ ถัดไป อืม พี จี พี จี เออ ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ break high ด้วย break high high นี้นะ ก็สวยดี แนวรับอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ แนวต้านอยู่ที่ แปดบาทสิบ นะ ยังเหลือ gap อีกเยอะเลย เหลือ gap อีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ปิดที่ เจ็ดบาทห้าสิบ อืม ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ จากแนว ราคาปัจจุบัน อ้างอิงกับ แนวต้านนะ เออ ก็สวยดี สวยดี ถามว่าทำอะไร อืม พี พี อี ชุดยูนิฟอร์ม อืม พวกเสื้อผ้าขายดีนะส่วนบุคคลเนาะ โอเค ถัดไป พี ที ที อี พี ตัวนี้ก็ขาขึ้นอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นสองเขียว วันจันทร์เนี่ยก็ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็จะเป็นสองเขียวนะ แนวต้านก็หนึ่งร้อยสามสิบหกแนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะอ่าก็สวยดี สวยดีนะ เป็นแบบนี้นะ pattern low high high low high high อยู่นี่นะ แบบนี้ นะ ก็ลองพิจารณาดูนะ ถัดไป เจ เอส พี เจ เอส พี ก็สวยนะ ตัวนี้ก็แก็บเหลืออีกเยอะเลย เหลือเยอะเลย แนวรับอยู่ที่ แปดสิบหก สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นะ ตอนนี้ก็ปิดที่ราคา หนึ่ง บาทใช่ไหม ไปถึงแนวต้านก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ นะครับ ก็น่าสนใจดีนะ ก็น่าสนใจดีนะครับ ถัดไป K-Bank อ่า K-Bank กลุ่มแบงค์ติดมาสองตัวนะ ถ้ายืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทได้นะ แนวต้านถัดไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็น่าสนใจนะ ไปทำการบ้านต่อนะ เขามีหุ้น น่าสนใจเนี่ย มี ซี วิว มี บี จี ที บี บี แอล พี จี พี ที อี พี เจ เอส พี แล้วก็ K-Bank นะ ชอบตัวไหนลองพิจารณาแล้วก็หาข้อมูลทาง พื้นฐาน ประกอบด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ